สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเย็บกระโปรงเอวสม็อคนะคะ ผ้าของเราจะเป็นผ้าสปันนะคะ หน้ากว้าง 56 นิ้วใช้จำนวน 2 เมตรค่ะ เราจะคลี่ผ้าออกพับเลยนะคะ จะพับเป็นมุมให้ได้สามเหลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราพับลักษณะอย่างนี้เราจะได้กว้างคูณยาวเท่ากันนะคะ ก็คือกว้าง 56 นิ้วยาว 56 นิ้วค่ะ เราจะพับ นี่ค่ะ ดูตามมือป้า Jane เลยนะคะ เราจะพับอย่างนี้เพื่อที่จะแยกผ้าออกเป็น2ชิ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเลยนะคะ ตัวชิ้นฝั่งขวามือชิ้นใหญ่นี้ก็คือจะเป็นตัวกระโปรงนะคะ ส่วนชิ้นอีกชิ้นเล็กเราจะไว้ทำสม็อคเอวค่ะ เราจะพับผ้าทางริมเข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดออกเลยนะคะ ส่วนที่เกินทางซ้ายมือของผู้ชมค่ะ เราจะตัดออกไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งชายกระโปรงของเรานะคะ จะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ชายกระโปรงของเรา นี่ค่ะ แต่ถ้าผู้ชมไม่ชอบชายกระโปรงลักษณะอย่างนี้ก็สามารถที่จะตัดโค้งมาได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดส่วนสะโพกค่ะ นี่คือโค้งนี้จะเป็นโค้งสะโพกนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เอวถึงสะโพกล่างของเรานี้เราจะอยู่ในตัวของสม็อคค่ะ นี่ค่ะ เราจะวัดลงไป 24 นิ้วเท่าๆกันนะคะ อันนี้คือเป็นกระโปรง free size นะคะ สะโพก 52 ค่ะ สะโพกเล็กก็สามารถสวมได้นะคะ ไซส์นี้ แต่ถ้าหากว่าผู้ชมต้องการที่จะได้สะโพกที่เล็กลงไปกว่านี้ เราก็สามารถที่ จะขยับ เส้นตรงเส้นสะโพกตรงนี้ขึ้นมาข้างบนได้ค่ะ ขึ้นมาข้างบนตรงทางมุมแหลมนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะขยับได้นะคะ นี่ค่ะเราจะวัดขยับขึ้นได้ถ้าต้องการสะโพกเล็กกว่านี้นะคะ แต่กระโปรงตัวนี้สะโพกจะได้52ค่ะ นี่ค่ะผ้าตัดทางเฉลียงนี้จะมีความยืดหยุ่นนะคะ ก็จะยืดสวมใส่สบายค่ะ นี่ค่ะส่วนเส้นสะโพกของเรานะคะ เราจะวัดขนาดค่ะได้52นิ้วนะคะ นี่ก็คือชิ้นสม็อคของเราค่ะที่จะมาทำสม็อคนะคะ ผ้าที่ใช้ทำสม็อคนี้จะกว้าง19นิ้วค่ะ ความยาวก็คือ52นิ้วนะคะ จะเท่ากับเส้นของสะโพกค่ะ52นิ้วเท่ากันค่ะ เพราะว่าเราจะนำไปเย็บต่อกันนะคะ เราจะพับผ้าของเราลักษณะอย่างนี้นะคะ พับทบไปค่ะ เราก็จะวัดขนาดให้เท่าๆกันนะคะ ก็คือ52นิ้วค่ะ ตรงด้านบนนี้เราจะเย็บเป็นช่องนะคะ เพื่อที่จะใส่ยางยืดค่ะ ส่วนข้างล่างเราก็จะเย็บเป็นเส้นสม็อคของเรานะคะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ผ้าชิ้นที่เราจะเย็บเป็นสม็อคนี้เราจะ พับทบนะคะ เราจะพับทบเย็บด้านที่โชว์ค่ะ นี่ค่ะ เราจะเย็บริมสองข้างนี้ติดกันนะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บฝั่งที่เป็นสันทบนะคะ เพื่อที่จะไว้สอดยางยืดของเราค่ะ อันนี้เราจะวัดขนาดยางยืดนะคะ ยางยืดเส้นนี้ก็คือมีความกว้าง2เซนติเมตรค่ะ เราก็จะเย็บช่องให้กว้างกว่ายางยืด1เซนนะคะ ก็คือ3เซนค่ะ เราจะเย็บฝั่งทางด้านที่ผ้าเป็นสันทบนะคะ เราจะเย็บ กว้าง3เซนติเมตรยาวลงไปเลยค่ะ สุดผ้าเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บสม็อคกันเลยค่ะ เย็บสม็อคนี้เราจะใช้ด้ายสม็อคนะคะ ก็จะมีด้ายที่เป็นด้ายยืดค่ะ นี่ค่ะ ด้ายยืดลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเฉพาะด้านกระสวยนะคะ เราจะใช้ด้ายยืดนี้พันเข้ากับกระสวยแล้วเราก็จะ ใช้เป็นด้ายกระสวยเย็บค่ะ เราจะดึงให้มีความตึงนะคะ ตรงด้ายกระสวยถ้าเราปรับหลวมเนี่ย สม็อคของเราจะไม่ย่นเลยนะคะ เราจะดึงให้มีลักษณะตึงออกมาเล็กๆน้อยค่ะ ด้ายบนเราก็จะใช้ด้ายธรรมดาเย็บธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บสม็อคของเราเลยค่ะ เราจะเย็บช่องให้กว้างห่างกัน3เซนนะคะ ก็เย็บกลับไปกลับมาเรื่อยๆค่ะ จนสุดผ้าของเราค่ะ สม็อคของเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ มีความยืดหยุ่นสวยงามค่ะ ทีนี้เราจะมาเย็บกันยืดเลยนะคะ การยืดของเส้นสะโพกของเราค่ะ นี่ค่ะก็คือขอบตรงส่วนสะโพกนี้นะคะเราจะเย็บกันยืดไว้ค่ะ เราจะเปลี่ยนจากด้ายสม็อคก่อนนะคะมาใช้ด้ายธรรมดาเย็บนะคะ เราจะเย็บห่างขอบ5 มิลเย็บยาวไปเลยค่ะจนสุดริมผ้าค่ะ ทีนี้เราจะมาพับเย็บชายกระโปรงของเราเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะพับเย็บธรรมดาไปเลยนะคะ ลักษณะชายกระโปรงของเราจะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ พอเย็บถึงมุมเราก็จะ พับเย็บอีกด้านหนึ่งไปเลยค่ะ นี่ค่ะพอเราเย็บสุดมุมนี้นะคะเราก็ดึงงานออกมาก่อนแล้วเราก็พับเย็บทับอีก ฝั่งหนึ่งไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบสม็อคกับกระโปรงของเราเข้าด้วยกันนะคะ เราจะวัดเช็คดูก่อนนะคะว่าความยาวเท่ากันหรือไม่ ถ้าหากว่าความยาวแตกต่างกันเราก็สามารถที่จะตัดออกได้นะคะ ถ้าเป็นไปได้ตรงส่วนที่เป็นสม็อคนี้เราจะเผื่อความยาวไว้ก่อนเล็กน้อยได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดโบตรงเอวของเราเลยค่ะ เราก็จะใช้ผ้าส่วนที่เหลือที่เราตัดออกจากตัวกระโปรงนะคะ ตรงส่วนมุมแหลมของตัวกระโปรงที่เราตัดออกไปนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ ผ้าของเราจะมีลักษณะเป็นสันทบอยู่แล้วนะคะ เราจะวัดความกว้าง 8 นิ้วค่ะ แล้วเราก็จะพับทบไปนะคะ เราก็จะตัดออกไปเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ พอตัดออกไปแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งตรงสันทบนี้ค่ะ เราก็จะได้โบของเรา2ชิ้นนะคะ เพื่อที่จะมามัดตรงส่วนเอวกระโปรงของเราค่ะ ชิ้นงานนี้เราก็จะพับเย็บขอบรอบธรรมดาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บสม็อคเข้ากับตัวกระโปรงของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะวางผ้าด้านถูกประกบกันนะคะ เราจะเย็บด้านที่ผิดค่ะ จะวางขอบให้เสมอกันแล้วก็เย็บไปเลยนะคะ เราจะดึงผ้าตรงส่วนสม็อคให้ตึงนะคะ ให้เรียบเสมอกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บไปเรื่อยๆจนสุดผ้าเลยค่ะ ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนด้ายกระสวยของเราอีกครั้งนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเย็บทับตะเข็บของงานของเราค่ะ ตรงล้มตะเข็บนี้เราจะใช้ด้ายสม็อคเป็นด้ายล่างนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับตะเข็บให้มาฝั่งตัวกระโปรงนะคะ ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนกระสวยมาเป็นด้ายธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือช่องที่เราเว้นไว้แต่แรกนะคะ เราก็จะมาสอดยางยืดเข้าไปค่ะ เพราะว่าด้ายสม็อคจะไม่มีความแข็งแรงพอที่จะ รัดรอบเอวของเราได้นะคะ เราต้องใช้ยางยืดค่ะตรงส่วนนี้ ยางยืดนี้เราก็จะตัดตามขนาดของเอวจริงของเราเลยนะคะ อันนี้คือเอวป้าเจน 30 นิ้วนะคะป้าเจนก็จะตัดยางยืดประมาณ 26 นิ้วค่ะ ก็คือจะตัดให้สั้นกว่า เอวจริงของเราประมาณ 4-5 นิ้วนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเย็บแล้วจะได้มีความกระชับค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปเลยนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเย็บล็อกยางยืดหัวท้ายเลยค่ะ เราใส่ยางยืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บตะเข็บข้างกันเลยค่ะ ตะเข็บข้างนี้ป้าเจนก็จะพาเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเราจะเย็บงานชิ้นด้านนอกก่อนนะคะ ก็คือด้านฝั่งด้านนอกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเล็มริมผ้าตรงส่วนที่ลุ่ยออกนะคะ แล้วเราก็จะกลับเย็บด้านในอีกทีนึงค่ะ ถ้าผู้ชมมีจักรโพ้งก็สามารถโพ้งแล้วก็เย็บธรรมดาปกติไปเลยนะคะ ค่ะ เราเข้าข้างเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บโบติดตัวกระโปรงของเราเลยค่ะ อันนี้โบป้าเจนก็เย็บริมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ พับเย็บริมธรรมดาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บโบของเราตรงตะเข็บข้างเลยนะคะ อีกข้างเราจะมีตะเข็บค่ะ แต่อีกข้างเราไม่มีตะเข็บนะคะ เราก็จะพับดึงดูให้ได้เป็นส่วนด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ เราจะพับครึ่ง ตรงนี้เราก็จะดึงขึงดูนะคะ ว่าให้ได้อยู่ตรงเป็นส่วนด้านข้างอีกข้างนะคะ อีกข้างเราก็จะมีตะเข็บอยู่แล้วค่ะ เราจะวางงานลักษณะอย่างนี้นะคะ คือเราจะเย็บไปรอบนึงก่อน แล้วเราก็จะทบเย็บทับตะเข็บของเราอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ นี่ค่ะ วางผ้าธรรมดาค่ะ แล้วก็กลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะเดินเส้นตรงไปรอบนึงก่อน แล้วเราก็จะพับล้มทับอีกรอบนึงค่ะ งานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระโปรงของเราสวยงามค่ะ ตรงด้านหน้านี้เราก็จะมัดโบนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ป้า Jane ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ